ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะมา
You see, well, Frank
ใช้กล่อง True
in the beginning
หาสัญญาณได้อย่างไรนะครับ
find his best team yet.
วิธีง่ายเลยครับ เข้าเมนู
Obviously, his main focus
ตั้งค่า LNB รหัส 04 ตัว โอเคครับ ตอนนี้ใช้ TP8 นะครับ 58% 59% เราลองเลือก 1112272 ดีกว่าแรงที่สุด โอเคครับ 72 ใครตั้งสัญญาณได้ต่ำกว่านี้ก็ลองตั้งใหม่นะฮะ สังเกตเลยนะครับว่าเส้นสีเขียวนะครับ จะนิ่งเลยนะครับ แล้วก็เสียงจะเป็นเสียงเดียวนะฮะ ถ้าขยับจานหาสัญญาณไม่ได้แล้วก็มันจะดังตีดตอดตีดตอดนะครับ อันนี้จะตีดนิ่งเลย อันนี้คือใช้เป็นเครื่องวัดสัญญาณได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดสายดู โอเคครับ มันจะดังตืดตืดเนี่ยนะฮะ